ครับผมซินแสอาโปครับฮวงจุ้ยมีชีวิตครับสำหรับ อี พี นี้นะครับอาโปจะมาเล่าให้ฟังว่าในเดือนธันวาคม สองห้าหกสาม เนี่ยครับ ก็จะมีวันพิเศษสำหรับการไหว้ขนมบัวลอยสีชมพูนะครับการไหว้ขนมบัวลอยสีชมพูเนี่ย โบราณเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเพิ่มทรัพย์มีโชคนะครับใครไหว้ก็รุ่งเรืองไหว้ ไหว้กับพระภูมิเจ้าที่ก็ได้นะครับไหว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านก็ได้พระพุทธรูปนะครับหรือบรรพบุรุษก็ได้นะครับบัวลอยสีชมพูนะเขาจะใส่ถ้วยสีชมพูอะครับแล้วก็บัวลอยเนี่ยเป็นเม็ดสีชมพูมีขายครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนี้จะเป็นวันที่เขาไหว้บัวลอยสีชมพูเขาก็จะเตรียมบัวลอยเนี่ยวันที่ยี่สิบตอนเย็นนะครับยี่สิบเอ็ดตอนเช้าเนี่ย ตีห้าหกโมงเช้าเนี่ยเขาก็เอาเอามาต้มเป็นบดใส่น้ำตาลนะครับแล้วก็เอามาไหว้ เอามาไหว้พอให้มันแบบให้มันสุกนะแล้วก็ไปใส่ถ้วยไว้แล้วก็เอามาไหว้พระภูมิเจ้าที่บ้างพระพุทธรูปบ้าง รูปพ่อแม่บรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วบ้างไหว้แล้วก็จะมีความรุ่งเรืองนะครับขอพรอะไรก็ได้นะครับ นะครับขอพรอะไรก็ได้ก็จะสำเร็จผลนะครับหนึ่งปี หนึ่งปีเนี่ยก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามามีโชคลาภมีความสุขการงานดีครอบครัวดีความรักดีสุขภาพดีขอกับบรรพบุรุษก็ได้ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้พระภูมิเจ้าที่พระพุทธรูปที่บ้านนะครับสิ่งเหล่านี้เขาทำกันทุกปีครับคนรวยๆเขาก็ทำมันแบบนี้ครับ นะครับเจ้าสัวเองหรือว่ามหาเศรษฐีในเมืองไทยหรือต่างประเทศเนี่ยที่เขามีความรู้อย่างประเทศจีนเนี่ยเขาก็ทำ นะครับเขาก็ไหว้บัวลอยสีชมพูนะครับสำหรับ อี พี นี้ ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับและเดี๋ยว อี พี หน้ามาพบกันใหม่ว่าอโปจะมาเล่าเรื่องอะไร ให้เราฟังอีกนะครับลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ซินแสอาโปด้วยนะครับครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ก่อนจบ อี พี นี้นะครับอโปขอกำลังใจครับช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้กับแอดมินอโปคนหนึ่งครับเป็นน้องชื่อ เอ วาย อัปปะก้าเธอมีความรู้ความสามารถมากครับในด้านศิลปะนะครับแล้วก็เป็นนักยิมทีมชาตินะครับมีความรู้ความสามารถมากเด็กคนนี้มีความเก่งครับแล้วก็มีความสามารถจริงๆนะครับวันนี้ได้มาทำงานร่วมกับอโปขอโอกาสขอกำลังใจครับช่วยกดให้เธอด้วยนะครับ เอ วาย อัปปะก้าที่ใต้คลิปข้างล่างครับช่วยกดติดตามขอบคุณสำหรับ อี พี นี้แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ